ชิมนะคะ อืม เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ เวลาไปทานก๋วยเตี๋ยว กากน้ำมันกระเทียมเจียว ที่เขาเจียวออกมาแล้วพองฟูกรอบ แล้วเรากลับมาทำ ทำไมทำไม่ได้แบบเขา เคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ วันนี้กันจะมาชวนเพื่อนๆทำกากหมูค่ะ กากหมูพองพองพองฟูกรอบนะคะ ไว้ทานกับก๋วยเตี๋ยว ไว้ใส่น้ำมันกระเทียมเจียว หรือไว้เก็บไว้ทานเล่นก็ได้ค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวการมานำเสนอเทคนิคและวิธีการ การเจียวอย่างไรให้ฟูกรอบเหมือนตามร้านก๋วยเตี๋ยวเขาทำแถมวันนี้การใช้มันหมูที่ติดหนังด้วยนะคะ ปกติอ่ะพอเวลาเราใช้หนังหมูอ่ะพอเวลาเจียวโอ้โหค่ะยังกระจุดพลุเลยค่ะ ปุ้งปังปุ้งปังแตกระเบิดระเบ้อในครัวนี่มันเต็มไปด้วยน้ำมันหมดเลยอะค่ะแต่วันนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอน วันนี้นะคะการจะใช้มันแข็งค่ะ การก็เอามาหั่นนะคะ เนี่ยให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ปะเขาจะใส่มากับน้ำมันกระเทียมเจียวอ่ะ มันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ การก็เอามาหั่นเนี่ยค่ะ ลักษณะชิ้นจะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซน แล้วก็ไอตัวหนังมันจะพอง มันจะฟู มันจะกรอบ จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะนะคะ วันนี้ที่การทำ การก็ล้างขยำเกลือให้มันหมดเมือกลื่นๆก่อนนะคะ แล้วก็ดมดูแล้วอ่ะ คือหมูอ่ะมันไม่มีกลิ่นสาบ ไม่มีกลิ่นแล้วอะค่ะ สะอาดใช้ได้ เสร็จแล้วก่อนที่การจะเอาลงไปเจียวนะคะ นี่แหละค่ะ การจะมาเพิ่มเกลือนะคะ การจะใส่ไปประมาณเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ในหมูนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ ให้ให้แคบหมูให้กากหมูของเรามันมีรสชาติเค็มๆปลาแรมปลาแรมนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เวลาเราเอาไปเจียวแล้วน้ำมันมันจะไม่กระเด็นนะคะ ไม่ประทุนะคะ ก็น้ำส้มสายชูค่ะ เพื่อนๆ ก็จะใส่ไปแค่ประมาณหนึ่งช้อนชา เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องกลิ่นนะคะ บางคนกลัวว่ากลิ่นจะเพี้ยน รสชาติจะเพี้ยนอย่างเงี้ย ไม่เลยค่ะ เพราะว่าตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยพอมันโดนความร้อนแล้วอะเดี๋ยวมันก็ระเหิดระเหยออกไปเอง ไอตัวน้ำส้มสายชูนี่แหละ มันก็จะทำให้น้ำมันกระเด็น แล้วก็มันจะเพิ่มความกรอบให้กับแคบหมูของเรา เมื่อก่อนอะตอนการเด็กๆอะการชอบนะ ชอบกินมากเลย เอกากกากเจียวอะกากเจียวแบบเนี้ยเขาเรียกกากหมูกากเจียว เสร็จแล้วเขาเอาไปใส่ในน้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็เอามาใส่โรยหน้าก๋วยเตี๋ยวอะมันจะหอมมากเลย แล้วก็ไอ้แคบหมูอะมันก็กรอบนะ มันไม่นิ่ม มันมันกรอบอะมันไม่นิ่ม มันไม่เหี่ยวอะกินแล้วอร่อยอะเคี้ยวกรุบกรุบอะ แต่ทำยังไงวะ ลองลองมาทำเองกันก็น้ำมันกระเด็นจนมากันเนี่ย พอกันบอกว่านี่สิลองทำแบบนี้สิเหมือนกับเราทำหมูกรอบมาเห็นไหมเราก็ยังต้องเอาน้ำส้มสายชูไปทาตรงหนังเลย เพื่อให้หนังมันฟูมันกรอบอะค่ะ วิธีการก็คล้ายๆกันละค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะคลุกเคล้า ได้ที่ละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำการเจียวกันค่ะ ตั้งกระทะไม่ต้องรอให้กระทะแห้งนะคะ แล้วใส่มันหมูของเราไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ เนี้ยค่ะ เกือบท่วม เกือบท่วมหมู ค่ะ เริ่ม เริ่มเดือดนะคะ เราก็กวนกลับ คนนะคะ จนกว่าน้ำแห้งนะคะ น้ำเหือดหมดแล้วนะคะ น้ำเหือดแห้งหมดแล้วนะคะ อันนี้นะคะ อ่าละค่ะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ แตกไม่แตกอยู่ตอนนี้ละค่ะ ถ้าไม่อยากให้น้ำมันแตกน้ำมันกระเด็นนะคะ เนี่ย นับตั้งแต่ตรงนี้ไป คนไปเลยค่ะ คนไป อย่าหยุดมือนะคะ ค่ะ เจียวไฟกลางๆค่ะ เนี่ยนะคะ เพื่อที่จะเจียวเอาน้ำมันออกจากหมูให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ รีดเขาเรียกว่ารีดไขมัน ออกจากหมูเข้าสู่คน โดยการกินเข้าไป <laughs> เรานี่แหละกินน้ำมันหมู คนไปเลยค่ะ เจียวไปเลย ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ สังเกตดูนะคะ หมูอ่ะมันจะมีความนิ่มเนาะ ที่หนังอ่ะ มันจะมีความนิ่มความนั่นอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเห็นปะ มันจะติดกระทะอย่างเงี้ย จังหวะนี้นะคะ เขาจะกระเด็นจะกระโดดเนี้ยค่ะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เราไม่คนนะคะ เห็นไหมคะ จากที่แรกอ่ะ ตอนที่น้ำเหือดใหม่ๆอ่ะ เออ น้ำแห้ง น้ำแห้งใหม่ๆ ใช่ป่ะ มันจะไม่มีน้ำมันออกมา เนี่ยค่ะ พอเรากวนเราคั่วไปสักพักนึงค่ะ ทำการเจียวไปสักพักนึงค่ะ น้ำมันเริ่มมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ ทำการคนต่อไปค่ะนี่นะคะ น้ำมันเริ่มเยอะแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถเก็บน้ำมันไว้ทำกับข้าวได้เลยนะคะ แต่ว่า อ่า น้ำมันหมูอ่ะ มันจะเป็นไข เพื่อนๆสามารถผัดผักร้อนๆอ่ะ กินตอนร้อนๆอ่ะ อร่อย น้ำมันหมูหอม แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะทุกคน มันไม่ตกค้าง นี่นะคะ เจียวมาสักพักนึงละ เห็นไหม จากเมื่อก่อน เอ่อ ทีแรกอ่ะ เห็นเราเห็นเป็นกากหมูใช่ไหม เห็นเป็นชิ้นหมู แต่ตอนนี้เราเห็นเป็นน้ำ น้ำมันท่วม แต่เรายังไม่พอนะคะ มันจะเจียวไปเรื่อยๆเนี่ย คนไปเรื่อยๆ คนไปตลอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คนไป อย่าหยุดคนนะคะ ถ้าหยุดคนปั๊บมันแตกใส่เราทันที เราอย่าไปยอมแพ้มัน การเจียวมาสักพักนึงนะคะ กากหมูของการน้ำมันก็เริ่มออกมาเยอะแล้ว แต่ถามว่ายังพอไหมยังไม่พอนะคะ กากหมูก็เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวให้เขาเหลืองแล้วก็ความสัมผัสอ่าตะหลิวอ่ะกับกากหมูอ่ะรู้สึกว่ามันแบบแข็งๆอ่ะแข็งๆแห้งๆอ่ะ เดี๋ยวกันจะพอ มันต้องใช้เวลานะคะ ไม่ได้ว่าเจียวทีเดียวรอบเดียวแล้วมันจะพองเลยเจียว นี่การเจียวตอนกลางคืนไว้กันจะเดี๋ยวกันจะทิ้งแช่ไว้ในน้ำมันนะคะ สักหนึ่งคืน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทอดหนังหมูนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอดูนะคะ ว่าขนาดไหนกันถึงจะพอนะคะ ชิ้นเริ่มเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะคะ มันหดลง นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกันจะพอละ เอาค่ะ แค่นี้ละค่ะ แล้วกันจะปิดแก๊สนะคะ แล้วกันจะตั้งแช่กากหมูแช่ในน้ำมันแบบนี้ไว้นะคะหนึ่งคืนค่ะ แล้วพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้านะคะ เรากลับมาทำการทอดแคบหมูให้ฟูกรอบกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะลักษณะของหมูกากหมูที่การแช่ค้างคืนไว้นะคะ แช่น้ำมันค้างคืน น้ำมันมันเยอะนะคะ การเทน้ำมันออกไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณแค่นี้นะคะ น้ำมันเราจะไม่ต้องใช้มากกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเจียวต่อค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ นี่นะคะ ฟังเสียงนะคะ นี่กากหมูที่การเจียวแล้วก็แช่น้ำมันไว้หนึ่งคืนนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ มันจะมีความแข็งนะคะ เนี่ยฟังเสียงจากตะหลิวนะคะ มันจะดังแก๊ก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 แบบนี้เลยอะค่ะ เรามาทำให้หนังมันฟูกรอบกันนะคะ กากหมูของเราเริ่มมีความรู้สึกตัวนะคะ แตกดังป๊อแปะป๊อแปะขึ้นมาแล้วค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ หนังหมูมันเริ่มพองแล้วนะคะ จากสีน้ำตาลนะคะ มันก็จะกลายขึ้นเป็นสีขาวๆ ให้เพื่อนๆทำการคนต่อไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ มันเริ่มฟู พองฟูขึ้นมาแล้วนะคะ จากสีน้ำตาลนะคะ ตอนแรกพองฟูขึ้นมาเลยค่ะ และตอนนี้ก็เขาเข้าพองเต็มที่ของเขาแล้วนะคะ การก็จะทอดให้มันมีความกรอบนะคะ การจะเบาไฟลงนะคะ พอเวลาเขาพองเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้การจะให้เขากรอบเนี่ยค่ะ สีประมาณนี้นะคะ กะว่าเหลืองสวยกรอบแล้วนะคะ ตักขึ้นเลยจ้า ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงความกรอบ เดี๋ยวการจะเคี้ยวให้ฟัง ชิมนะคะ อืม กรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ในตัวกากหมูอะค่ะ ในตัวแคบหมูอะค่ะ มันจะมีรสชาติเค็มๆปลาแรมปลาแรมนะคะ ด้วยการที่การใส่เกลือตั้งแต่ทีแรกอะค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ กรอบนะคะ มันจะกรอบ มันจะไม่มีความแข็งนะคะ นะคะ นี่ลองดูนะคะ อืม อร่อย ใส่กับกระเทียมเจียวเนาะ มันหอมมากเลยอะ กินกับก๋วยเตี๋ยว อืม อร่อยมาก